ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม เอ เอ กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ไอ ดี เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลย ซึ่งตัว เอ็ม วี พี อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละแล้ววันนี้ก็จะมาสอน AFK Survival Mode ใหม่ของอัปเดต Fate นะจ๊ะจ๊ะละละจ๊ะจ๊ะก่อนอื่นเลยตัวละครที่จะใช้ไม่มี godly จะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีตามนี้สามารถใช้ตัวอะไรได้บ้าง ก็จะมีนี่จาก tier list เกม เราสามารถใช้ตัวอะไรก็ได้จาก tier list เกมนี้เลยนี่ ถ้าใครอยากเห็น tier list ดีก็ไปดูได้ใน Discord ของเกมได้เลยนะจ๊ะ ก็ตามนี้ Meta Overall Meta Early Meta Support Farm ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดท่าอะไรก็ตาม tier list นี้เชื่อถือได้เยอะเลยเพราะว่าคนทำเป็นคนเล่นเหมือนกัน แล้วก็เขาก็น่าศึกษามาเยอะอยู่ เพราะคนเล่นก็เท่าที่ดูก็ใช้ได้เลย ถือว่า approve ใช้ได้ ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะใช้ตัวอะไรใช้ได้หมดด่าน survival เป็นมอนไม่มีธาตุเราจะเอาตัวอะไรไปตีก็ได้ จะใช้เป็นตัวไม่มีธาตุเหมือนกันเอาไปตีก็ได้นะหรือใช้เป็นธาตุอะไรก็ได้ธาตุมือแสงไฟน้ำพืช อยากเอาอะไรไปใช้ใช้ได้หมด แต่ที่ใช้ทีมนี้เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีตัวพวกนี้มาแล้ว อย่างเช่นจูรูโน่ก็เป็นตัวตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ที่มันตีหลักไม่รู้กี่ล้านนะเออข้ามไปแล้วกันโกโจก็น่าจะมีกันหมดแล้ว เพราะว่าเป็นตัวที่must have แทบจะเป็น godly ตัวหนึ่งเลยแอตตาก็เป็นอัปเดตใหม่ ใครไม่มีก็ไปทำซะโหดมากคิริโตะก็หลายๆคนก็น่าจะมีแล้วทำง่ายอีโวง่ายของหาง่าย ใครไม่มีก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกใช้ตัวพวกนี้แทนได้หมด จะใช้ godly เป็นหัวตีได้หรือไม่ใช้ก็ได้ ถ้าใช้ godly มันก็จะง่ายกว่านี้ ส่วน debuff ที่จะเลือก debuff ที่จะเลือกฟังไว้ดีๆ เลือกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันสุดท้าย No one live alive อันนี้คือเป็นอะไรที่ยากโคตรๆลองละต่อให้มี godly เป็นหัวตี้ต่อให้ใช้ตัวก็ไม่ไหว อาจจะไหวก็ได้แต่แค่อาจจะลองไม่สุดให้ดีที่สุดเลือก buff สี่อย่างนี้อ่ะมีแบงค์รับค่าดีก็เลือกสี่ buff นี้ เลือกเลยว่า อันไหนเราใช้ถนัดสุดหรือใช้ดีสุดก็ลองไปจูนดูแต่ค่ายแนะนำใช้สี buff นี้ดีที่สุด buff แรกก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะมันจะเอา enchant เราออกแถมของรางวัลมันก็ได้เท่ากับพวก buff สอง สาม สี่ ห้าด้วยประมาณนี้แต่ถ้าให้เลือกก็จริงๆมันเอาไปสี่ buff ยังไงก็ผ่านนะเพราะว่าอันนี้ลองแล้วสี่ buff ไงก็ผ่านชิวๆเลยหรือถ้าทีมใครไม่ไหวจริงๆไม่ต้องเอา buff ไปเลยก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แล้วว่าต้องเอาไปกี่ buff ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็จะเอาเป็นสี่ buff แล้วกันนะจะเข้าไปอธิบายปุ่มเหมือนเดิมในเกมปุ่มจะใช้ทั้งหมดเป็นยี่สิบสี่ปุ่มเริ่มจากปุ่มแรกเลย basic หนึ่งเลือกสอง สามว่างก็เป็น idle สี่เลือกไปช่องที่สองหรือใครจะตั้งเลือกช่องไหนก่อนก็ได้หมดแล้วแต่ สี่ ห้า หกว่างวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลยพื้นที่นี้ไม่มีจำกัดว่าอยากวางตรงไหนเพราะสุดท้ายแล้วสามทางมันก็มาประจบกันอยู่ดีแต่ใครดีสุดวางตรงกลาง เพราะว่ามันจะโดนทุกสามมุมสามทางเพราะอย่าลืมแบบนี้มันมีสามทาง อ่าสี่เลือกห้า หกว่างเจ็ดเลือกแปด เก้าว่าง สิบเลือกสิบเอ็ด สิบสองว่าง เสร็จแล้วไปหน้าต่อไปสิบสามจะตั้งไว้เป็น replay เพื่อการหลุดไว้สิบสามก็เป็น replay มันจะอยู่ตรงระหว่างขาเรา แล้วก็สิบสี่ จะเป็นเลือกจูลูโน่สิบห้า สิบหกว่างตามนี้ ส่วนปุ่มที่สิบเจ็ดก็เป็น replay ทีกันเหนียวไว้เผื่อหลุดปุ่มสิบแปดจะเป็นเปิด Unit Manager อ่ะสิบแปดเป็น Unit Manager ปุ๊บสิบเก้าเป็น up ยี่สิบ up ยี่สิบเอ็ด up ยี่สิบสอง up ยี่สิบสาม up แล้วก็ปุ่มสุดท้ายยี่สิบสี่เป็น replay กันเหนียวอ่ะก็คือจะมีปุ่ม replay สามปุ่ม กันเหนียวไว้เผื่อหลุดหรือถ้าใครกลัวไม่ผ่านก็เพิ่มปุ่มเป็นปุ่มยี่สิบห้าแล้วกดไปที่ Idle แล้วก็ปุ่มยี่สิบหกเป็นกด skill buff Idle เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะให้ทีมอีก อันนี้สำหรับใครที่กลัวไม่ผ่านนะก็สามารถเพิ่มสองปุ่มนี้ได้เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เอ เอฟ เค ที่เหลือก็รอรับชมผลงาน ตัวละครก็จะย้ำเหมือนเดิมว่าสามารถใช้ ตัวอะไรก็ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ตามก็ได้ขอแค่ เป็นตัวที่เรามี buff ที่ดีที่สุดตัวแอร์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันวางไกลมันวางตรงขวามุมนี่เลยเห็นไหมหรือจะเอากอลลี่มาก็ได้เพื่อให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมตามนี้ที่เหลือเราก็แค่ต้องอยู่รอดให้ครบนาทีที่มันขึ้นไว้ซ้ายบนแค่นั้นเลยแล้วเราก็จะผ่านแบบ ชิวๆ
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
โอเคเสร็จไปเรียบร้อยของรางวัลก็สุ่มนะมันไม่สามารถได้สามชิ้นเราก็ต้องไปวัดดวงกันเองว่าจะได้สามชิ้นไหน ประมาณนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกัน
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมาหมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่งหมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองและตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
เอ่อโอเคจบไปแล้วก็อย่างที่บอกอ่าจะเลือก buff อะไรก็ได้ แต่ค่าให้ดีก็สี buff นี้น่าจะเป็น buff ที่ง่ายที่สุดละ ถ้าใครสามารถ AFK ใช้ทีมไหนผ่านก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะสำหรับเอ่อ No One Leave Alive เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โคตรยากเลย ก็อันนี้ที่ไม่เลือกเพราะว่ามันปิด enchant เราแล้วเราก็ไม่สามารถกด skill ได้ด้วยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แค่ enchant หายก็ damage เราหายไปครึ่งหนึ่งแล้วหลักๆก็ประมาณนี้ขอให้โชคดีกับการหาของเพื่อเอาไป evo ไม่ใช่สิ หาของเพื่อเอาไปทำ quest กิลกาเมส godly กันนะจ๊ะ เพราะว่า quest มันก็แอบเดือดอยู่นะ ในการหาของแต่ละชิ้นเนี่ยใช้อย่างละพันอันแปดร้อยอัน ก็ถือว่าเยอะอยู่ ก็สู้ๆแล้วกันนะจ๊ะวัยรุ่นอ๋อแล้วก็มีของแถมบอสรัดไม่สามารถ AFK ได้นะ บอสรัดไม่สามารถ AFK ได้นะ ถ้าใครอยากจะเล่นให้ผ่านใช่ไหมอ่าหลักๆเลยมีอยู่สองทาง ซึ่งหนึ่งเลยคือทีมเราก็ต้องมีตัวอันดับหนึ่งเพื่อให้ตีบอสเลือด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีให้ตาย แล้วก็มันจะมีสองอย่างที่ต้องระวังก็คือ เราต้องเข้าวง ใครเคยเล่นเกม Battle Royale ก็น่าจะเข้าใจนะ เราก็ต้องเข้าวงเพื่อไม่ให้มอนเราตาย เพราะว่าเข้าวงมันแดงเต็ม map ปุ๊บมอนเราตาย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือมันจะเป็นลูก orb ให้เก็บเป็น anti magic orb มันจะเป็นลูก orb drop สามลูกใน map มันก็เห็นง่ายอยู่ มันจะเป็นลูกฟ้าๆแล้วก็เก็บสามลูกนั้นเพื่อไม่ให้มันลบมอนเราอีกที่เหลือก็ชิวๆละระวังแค่สองอย่างนี้ไว้ก็พอ ไม่สามารถ AFK ได้นะ ไม่มีคลิปสอนแน่นอน ก็ขอให้โชคดีกับการลง Survival แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดี ไปละ บ๊ายบาย